จิ้มพูนลาไปเลย หูยหมดไหม
เอาดิ
ไปครับ
อาปาก
เป็นไงฟิล์มวันนี้ คุ้มไหมมานะชาบู
โคตรคุ้ม
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านมานะชาบูนะครับแต่เราไม่ได้มากินกันแค่2คนนะครับนี่เรามากับแฟนตัวยงของเรานะครับนี่
FC ตัวยง
เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านมานะชาบูมีอะไรกินบ้างครับไปเข้ามาถึงเราก็มาเลือกซุปกันก่อนเลยนะครับร้านยังไงบ้างครับเลือกน้ำซุป
ค่ะ ที่ร้านเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทานได้ 2 ชั่วโมงค่ะ ราคา 299 บาท บวก refill 39 บาท แล้วก็VAT 7%นะคะ
อ๋อ
รวมแล้วคนละ
โอเค
362 บาทต่อท่านค่ะ
นี่ครับเนื้อเขามีเลือกมากมายเลยนะนั่นแหละนี่ลิ้นวัวนะครับ นี่จัดไปเต็มๆนี่ครับผมแล้วเขามีให้เลือกเยอะจัดอะบอกเลย
โอ้เพียบ ชอบกินแบบไหนยังไงก็เลือกเอาเลย
เขามีฮะเก๋าด้วยนะนี่ซาลาเปามีครบเลย ของทานเล่นนะฮะมีมากมายเลยนะฮะอันนี้ไก่ทอดซอสเกาหลีนะหรือจะเป็นวิงแซบก็มีนะครับนี่โอ้โหใครสายวิงแซบนี่จัดได้เลยอะ จะบอกว่า station เขาทำแบบสดๆใหม่ๆเลยเห็นเขาทำแล้วก็แบบโหน่ากินอะ
หิวดีมากผมบอกเลยของเขาทำสดใหม่ร้อนๆหามยอน
เขามีนี่เขามีรามยอนบะหมี่เป็ดนะแล้วก็มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็มีข้าวหน้าเนื้อ
แจ๋วจัดแจ๋วมาก
นี่ แจ๋วเลยแล้วน้ำจิ้มเขานี่บอกเลยว่าหลากหลายสไตล์น้ำจิ้มเขามี9อย่างเลยนะเฟรม
สอง
นี่จะได้แบบนี้นะครับเรียกว่ามากินกันได้นะทั้งครอบครัวจะมากับเป็นเพื่อนหรือมาเป็นครอบครัวนี่มาได้เลยเนาะที่มานะชาบู
ได้ กินได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับบอกได้เลยเขามีอาหารเหมาะสำหรับตั้งแต่เด็กยันโตยันผู้สูงอายุเลยนะครับ
จะบอกเลยว่าเนื้อเขาโคตรเยอะโคตรหลากหลายนะนี่ อันนี้ที่คีบมาก็จำไม่ได้ว่าเนื้ออะไรเดี๋ยวลงไปจุ่มกับไอ้นี่เลยหม่าล่าเลย เฮ้ยแต่อันนี้มีอยู่แล้วอ่ะของใครวะ
นะ
ขอนะ
ได้จัดเลยดิ จิ้มกับน้ำจิ้มอะไร หรือว่าจะ
นี่แล้วกันน้ำจิ้ม สูตรของทางร้านเลยอ่ะ
ไม่ต้องรอช้า
ไป
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
โคตรเข้มข้นเนื้อโคตรนุ่ม ไป โอ้โหชาเลยครับผมนี่ ลิ้นวัวนะครับผม
โอ้ลิ้นโคตรน่ากินอ่ะ
เขามาเป็นแผ่นแบบอย่างนี้เลยนะสไลด์แบบนี้นะแต่เราจะ
หนาด้วยนะไม่บางด้วยนะ
ใช่แต่เราจะลงแบบนี้เลย
เราต้องนี้
ไป
เราต้องกินตามสไตล์ของเรา
ตามสไตล์ สไตล์ใครสไตล์มันครับ
อ่า
นี่
เอออ่า
ไปน้ำจิ้มยากินิคุครับ จิ้มไป
เป็นไงบ้างพี่
โคตรนัวน้ำจิ้มนัวมากอันเนี้ย
เข้ากันโดย
เข้ากันมาก แล้วลิ้นวัวเขานุ่มมากเลย ไม่มีกลิ่นเลย โคตรแจ๋วเอาเม็ดหม่าล่าออกก่อน
เอาเม็ดหม่าล่าออก
คือยังคาเลยกัดไป2เมล็ด มา นี่นะครับ ลิ้นวัวครับจิ้มไปน้ำจิ้มยากินิคุนี่ขึ้นมาอย่างนี้เลย น่ากินไหม
น่ากินมากเลยพี่
ไปครับผม
เป็นไงบ้างพี่
นัว นุ่มหอมคาโบนาร่านะครับทำมาแบบใหม่ๆเลย ทำไมกล้องเยอะจังวะ นี่ดู มาอย่างนี้เลยครับ นี่ ข้าวหน้าเนื้อนะครับโชะลงไปเลยอย่างนี้ ไปครับผม ดูข้าวดิ ไปทานข้าวญี่ปุ่นนะ นี่ โบ๊ะลงไป ไป
เป็นไงพี่
เป็นเลย ขออันนี้ขอน้ำจิ้ม signature บ้าง อันนี้น้ำจิ้มอะไรวะที่รวม4อย่างที่จำไม่ได้แล้ว รวมพริกเผาด้วย ข้นๆ
มันจะเข้าถึงอะไรนะ
signature เลยอะครับต้อมนะ บอกเลยกินแล้วเราจะยืนเกากันแน่ นี่คนๆไป มา เผ็ดปะวะ
เป็นไงวะพี่
หอมหอมถั่วมัน
มันเข้าถึงอะไร
signature โอ้ยเนื้อโคตร
อย่าเพิ่ง
ดูดินี่
เนื้อน่ากินเหรอพี่
จิ้มไปเลย เนื้อเขานุ่มทุกอันเลยอะ
แล้วกินคู่กับน้ำจิ้มเขาเป็นไงพี่
โคตรเข้ากัน
ควันกระโมงโฉงเฉงเลย
จัดไปเลยครับคำนี้
ขอคำโตๆเลยนะจ๊ะ
เต็มปากเต็มคำนะครับอุ้ย ร้อนๆ
ไม่ต้องเป่าเลยด้วยลิ้นจระเข้
ว้าจัดไปครับจวดเข้าไป
นี่นะครับเตาที่ร้านเขาก็มีให้เลือก3อย่างเลยนะครับมีเตาชาบู มีเตาปิ้งย่างแล้วก็มีเตาย่างเนยนะครับนี่
เสียดายยังไม่รู้อ่ะ
แต่ไม่ไหวแล้ว2เตาก็ไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้แบบหิวหูอื้อนะเขาอธิบายเราก็ไม่ได้ฟัง
นี่แล้วนี่สมมติว่าหมาเราสั่งถ้าเอาเป็นเตาอะไรก็ได้เลยนะครับแต่ว่าสมมติอยากจะเปลี่ยนเตา100 บาท มากินกันได้เลยนะครับร้านเปิด 11 โมงปิด 5 ทุ่มนะครับ
นี่
ร้านอยู่มานะชาบูอยู่ที่สาขา
เส้นไอเขาเรียกว่าเส้นลงหาด PMY ใช่ไหมเนาะ
เส้นลงหาด PMY ครับสาขา PMY แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ ตรงหน้าโนโวเทล
ตรง โรงแรมโนโวเทลระยอง
โรงแรมโวเทล กินได้2สาขาอร่อยเหมือนกันหมดนะครับ
แต่ถ้าใครสะดวกสาขาไหนก็ไปสาขานั้น
บอกได้เลยว่าร้านเนี่ยโคตรดีโคตรเด็ดโคตรแจ๋วโคตรอร่อยฝากติดตามช่อง Giant Foodies และช่องกระเพาะข่าวด้วยนะครับและเราจะพาไปอร่อยที่ไหนติดตามชมกันนะครับ
สามชั้นนะ วิแต่เตาเขาย่างดีมากเลยเนาะ
แป๊บเดียวเองอ่ะ
โอ้ย เป็นไงบ้างครับคุณน้องพาเด็กๆมากินได้ด้วยที่นี่
วันนี้รู้สึกอร่อยทุกอย่างเลยครับที่กินมา
วัตถุดิบเขาพรีเมียมเลยเนาะ
วัตถุดิบนี่โอ้โหไม่เคยเจอมาก่อนสุดๆครับผม
แล้วเด็กๆนี่กินได้ด้วยมีอาหารแบบ
เด็กๆนี่ชอบเลยครับ
ชอบเลยนะ
อาหารกินได้ทุกรุ่น
โอ้โห ไม่ตาเปือ
ไม่ไหวแล้ว
นี่